คุณยูกิที่ทำงานเป็นพนักงานร้านอาหาร ในสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมแห่งหนึ่งในเกียวโต เมืองหลวงเก่าของประเทศญี่ปุ่น เล่าว่าเธอจะไม่มีวันลืมภาพเหตุการณ์หนึ่งไปตลอดชีวิต บอกตามตรงว่าตอนแรกฉันไม่ค่อยชอบคนไทยเท่าไหร่ คุณยูกิสารภาพอย่างเขินอายเล็กน้อย นั่นเป็นเพราะว่าตอนที่เธอเริ่มทำงานที่โรงแรม มีลูกค้าจำนวนมากที่พูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้ ซึ่งนั่นทำให้เธอเครียดมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เธอบอกว่าคนไทยมีแนวโน้มเช่นนั้นสูง ไม่เข้าใจภาษาญี่ปุ่น คุณยูกิประหลาดใจมากในตอนแรก เพราะเธอคิดว่าชาวต่างชาติที่มาพักโรงแรมหรูๆ ก็น่าจะพูดภาษาอังกฤษหรือภาษาญี่ปุ่นพื้นฐานได้ แต่คนไทยส่วนใหญ่กลับไม่เข้าใจแม้แต่ลิงง่ายๆ และมักจะยิ้มและพยักหน้าแม้จะดูไม่เข้าใจก็ตาม ในความเป็นจริง ความสามารถทางภาษาญี่ปุ่นของชาวต่างชาติมีหลากหลายระดับ และสำหรับนักท่องเที่ยวบางกลุ่ม การสื่อสารอาจเป็นเรื่องท้าทาย ทำไมกันนะ คุณยูกิสงสัย แต่ในไม่ช้าเธอก็สังเกตเห็นลักษณะเฉพาะของพวกเขา พวกเขาเป็นคนสบายๆ และดูผ่อนคลาย ไม่เคยขึ้นเสียง และเมื่อถูกถามอะไร ก็จะยิ้มอย่างเป็นมิตร และตอบกลับด้วยท่าทีที่นุ่มนวล เธอบอกว่าในตอนแรก ท่าทีที่ดูสบายๆเกินไปของพวกเขากลับทำให้เธอหงุดหงิดเสียอีก คนไทยอาจจะไม่ค่อยเคร่งครัดเรื่องระเบียบวินัยเท่าไหร่กระมัง คุณยูกิตที่ไม่เคยไปประเทศไทย และไม่มีเพื่อนคนไทยเลย จึงมีอกติดไป แต่แล้วก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้น ที่งานเลี้ยงอาหารค่ำแบบบุฟเฟ่ต์ของร้านอาหาร ซึ่งเปลี่ยนความประทับใจของเธอที่มีต่อประเทศไทยไปอย่างสิ้นเชิง ในช่วงพลบค่ำบุฟเฟ่ต์ที่มีอาหารญี่ปุ่นเลิศเรียงราย ก็คึกคักเหมือนเช่นเคย มีแขกของโรงแรมมาเยือนเป็นจำนวนมาก มีเมนูที่น่ารับประทานเรียงรายอยู่ ทั้งเทมปุระทอดกรอบ ซูชิสดใหม่ ซุปมิโซะร้อนๆ และเนื้ออย่างหอมกรุ่น ทุกคนต่างดูเหมือนรอไม่ไหวแม้ แต่เวลาที่จะต่อแถว ในขณะนั้นเอง กลุ่มคนที่คุณยูกิแอบเรียกว่า ความสงบก่อนพายุก็มาถึง โอ้ เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวหญิงชาวจีน มาอีกแล้วสินะวันนี้ เธอเตรียมใจไว้แล้ว เมื่อพวกเขาปรากฏตัว บรรยากาศของร้านอาหารก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ราวกับว่าห้องบุฟเฟ่ต์กลายเป็นสนามรบ ตั้งแต่ทางเข้า พวกเขาก็แสดงตัวตนออกมาอย่างเต็มที่ ทุกคนต่างพูดคุยเสียงดังอย่างออง อาจราวกับจะประกาศว่าข้าเก่งที่สุด เมื่อขอให้รอสักครู่เพราะที่นั่งเต็ม ฉันจ่ายเงินพักที่นี่นะ เสียงตวาดดังลั่น ปริมาณเสียงดังจนไม่ต้องใช้ไมโครโฟน ทำให้บทสนทนาของโต๊ะอื่นหยุดชะงักไปโดยปริยาย เมื่อได้ที่นั่งแล้ว การแสดงของจริงก็เริ่มขึ้น พวกเขาวิ่งเต็มฝีเท้าไปยังเคาน์เตอร์บุฟเฟ่ต์ที่หน้าถาดปลาดิบ พวกเขาต่างใช้ข้อศอกดันกันและกัน ราวกับกำลังแย่งชิงปลาทูน่าชิ้นโตกันอย่างดูเดือด ภาพนั้นช่างเหมือนกับการแย่งรีบาวด์ในบาสเกตบอลเสียจริง ดูยังไงก็ไม่ใช่สำหรับคนเดียวนะ พวกเขาตักอาหารในปริมาณที่มากเกินไปอย่างหน้าตาเฉย และไม่ใช่แค่คนเดียว บางคนถึงกับสร้างหอคอยอาหารบนจานของตนเอง ซึ่งถือเป็นศิลปะแขนงหนึ่งเลยทีเดียว บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด จนคนรอบข้างต้องลุ้นระทึกว่า หอคอยจะถมแล้ว แน่นอนว่าในพจนานุกรมของพวกเขาไม่มีคำว่า ยอม สไตล์พื้นฐานของพวกเขา คือการแทรกตัวผ่านช่องว่างแทนที่จะต่อแถว และที่น่าทึ่งคือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น พวกเขาทิ้งอาหารที่กินไม่หมดไว้ อย่างหน้าตาเฉย และยิ้มร่าไปยังจานต่อไป บนโต๊ะเต็มไปด้วยอาหารที่ไม่ถูกแตะต้อง และพวกคุณยูกิก็ได้ แต่ถอนหายใจและพูดว่าคงต้องทิ้งแล้วสินะ เมื่อพยายามเตือนพวกเขา พวกเขาก็จะโกรธกลับ และพูดว่านี่มันบุฟเฟ่ต์ไม่ใช่เหรอ จะตักเท่าไหร่ก็ได้ มันผิดตรงไหน การเหลืออาหารอาจเป็นเครื่องหมายของความมั่งคั่งในวัฒนธรรมของพวกเขา แต่สำหรับพนักงานแล้ว มันเป็นสาเหตุของอาการปวดหัว ถึงกระนั้น คุณยูกิก็ยังคงยิ้ม และยืนหยัดต่อไปทุกวัน คืนหนึ่ง คุณยูกิรู้สึกว่าตัวเองถึงขีดจำกัดแล้ว เมื่อชายคนหนึ่ง โกรธจัดที่เห็นป้ายบอกว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม เขาจึงวางแก้วลงบนโต๊ะอย่างแรง และตะโกนว่าทำไมสาเกถึงต้องเสียเงินด้วย ถ้าอาหารกับเครื่องดื่มไม่มาพร้อมกันแล้วอาหารติดคอ ใครจะรับผิดชอบ มือของคุณยูกิหยุดชะงัก เธอเบิกตากว้าง และขยับตัวไม่ได้ กว่าจะทำให้เขาเข้าใจได้ ก็ใช้เวลาไปเกือบชั่วโมง และแล้วบางอย่างในตัวคุณยูกิก็ขาดสะบั้นลง ทนไม่ไหวแล้ว เธอบอกว่านั่นเป็นครั้งแรกที่เธอร้องไห้ในห้องพักพนักงาน และในวันรุ่งขึ้น คุณยูกิก็ต้องเผชิญหน้ากับความกลัวอีกครั้ง ในใจของเธอมีแต่คำภาวนาว่า ขอให้วันนี้เป็นวันที่ส่งบสุขเถอะ ในขณะนั้นเอง กลุ่มชาวเอเชีย แปด คนก็ปรากฏตัวขึ้นที่ทางเข้าร้านอาหาร เป็นคู่สามีภรรยาสูง อายุคู่สามีภรรยาสาว สอง คู่ซึ่งน่าจะเป็นครอบครัวของพวกเขาและเด็กๆ เป็นกลุ่มคนที่มีใบหน้ายิ้มแย้ม ที่บ่งบอกว่ากำลังสนุกกับการท่องเที่ยว เข้าได้ไหมครับ ชายสูงอายุถามอย่างสุภาพเป็นภาษาอังกฤษ ท่าทีที่ถ่อมตนและสุภาพของเขาทำให้คุณยูกิชะงักไปครู่หนึ่ง เอ๊ะ เข้าได้ไหมคะ แน่นอนค่ะ พวกเขาเป็นคนไทย คุณยูกิคิดในใจ อ๋อพวกที่พูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้ และดูสบายๆอีกแล้วสินะ แต่ก็ยังดีกว่า พวกเสียงดังล่ะนะ แต่แม้กระทั่งตอนที่นำทางไปยังที่นั่ง เด็กๆก็ถูกพ่อแม่จูงมือ ไม่ได้กระโดดโลดเต้น หรือส่งเสียงดังเลย เมื่อมองไปรอบๆ บริเวณบุฟเฟ่ต์ก็พบว่ามีคนเริ่มมารวมตัวกันที่อาหารยอดนิยมตามปกติ จากประสบการณ์ของคุณอยู่ หากกลุ่มคนจีนมาถึงตอนนี้ สงครามแย่งชิงอาหารก็จะปะทุขึ้น แต่กลุ่มคนไทยกลับแตกต่างออกไป ท่ามกลางเมนูยอดนิยมที่เรียงรายอยู่ ไม่มีใครเลยที่ตักอาหารจนเต็มจาน พวกเขาตักอาหารหลากหลายชนิดทีละน้อยๆ และค่อยๆลิ้มรสอย่างช้าๆ พวกเขาไม่ได้แทรกตัวเข้าไปในฝูงชน และหากมีคนต่อแถวอยู่ข้างหน้า พวกเขาก็จะรอคิวอย่างเงียบๆเมื่อถึงคิวของตัวเอง พวกเขาก็จะตักอาหารเพียงเล็กน้อย และวางไว้ที่มุมหนึ่งของจาน สัมผัสได้ถึงท่าทีที่ระมัดระวังราวกับจะบอกว่า ขอลองชิมดูก่อน สิ่งที่ทำให้เธอประหลาดใจที่สุด คือตอนที่เด็กชายอายุประมาณสิบขวบกำลังจะตักอาหาร มือเล็กๆนั้น เพลอทำที่คีบหล่น และในวินาทีที่เสียงแกร่งดังขึ้น ขอโทษครับ เด็กชายพนมมือไหว ขอโทษยูกิอย่างนอบน้อม และพ่อแม่ของเขาก็รีบวิ่งเข้ามาขอโทษด้วย สีหน้าสำนึกผิด ต้องขอโทษจริง ๆ นะครับ การกระทำที่สุภาพอย่างยิ่งนี้ทำให้ยูกิรู้สึกประทับใจอย่างมาก พวกเขาตักอาหารกิน ดื่ม พูดคุยและหัวเราะกัน โดยไม่รบกวนโต๊ะอื่นเลย แม้แต่น้อย ยูกิพลันคิดในใจว่า หรือว่าอาหารญี่ปุ่นจะไม่ถูกปากคนไทย เพราะพวกเขาดูเกรงใจและทานน้อยมาก เธอจึงตัดสินใจรวบรวมความกล้าเข้าไปพูดคุยด้วย อาหารถูกปากไหมคะ เธอเอ่ยถามอย่างนุ่มนวล เมื่อได้ยินเช่นนั้น พวกเขาก็มีสีหน้าสดใสขึ้น และยิ้ม อร่อยมากครับ เราชอบอาหารญี่ปุ่นมาก คำตอบนั้นทำให้ยูกิประหลาดใจ เอ๊ะ อร่อยเหรอคะ ถ้าอย่างนั้นทำไมไม่ทานเยอะกว่านี้ล่ะคะ เธอจึงหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมา ใช้แอปแปลภาษาเพื่อแสดงข้อความว่าทำไมถึงตักไปแค่อย่างละนิดละหน่อยคะ ที่นี่เป็นบุฟเฟ่ต์ทานได้เต็มที่เลยนะคะ ทันใดนั้น แขกผู้ชายคนหนึ่งก็หยิบสมาร์ทโฟนของเขาขึ้นมา แล้วยื่นหน้าจอภาษาญี่ปุ่นให้เธอดู บนนั้นมีข้อความปรากฏว่า เพราะอาหารอร่อยแบบนี้ แขกท่านอื่นก็คงอยากจะทานเหมือนกัน เราจะเก็บไว้ทานคนเดียวทั้งหมดไม่ได้ ของอร่อยต้องแบ่งปันให้ทุกคนได้ลิ้มลองครับ ชั่วขณะหนึ่ง เวลาราวกับหยุดนิ่ง คำพูดเหล่านั้นทำให้หัวใจของยูกิสั่นสะท้าน อะไรนะ มีวิธีคิดแบบนี้ด้วยเหรอ สำหรับยูกิที่คุ้นเคยกับวัฒนธรรมบุฟเฟ่ต์แบบ ใครดีใครได้ แนวคิดนี้ช่างเหมือนมาจากคนละมิติ เพราะอร่อยจึงอยากแบ่งปัน มันเป็นคำพูดที่ทำให้เธอเหมือนตาสว่าง ในตอนนี้ยูกิได้ตระหนักอย่างลึก ซึ้งว่าพฤติกรรมของคนไทย แต่ละคนไม่ได้หยุดอยู่แค่ระดับ คนมีมารยาทดี แต่มันคือการแสดงออกของน้ำใจ และความเกรงใจที่คิดถึงผู้อื่น ยิ่งไปกว่านั้น ความใส่ใจนั้นยังเผื่อแผ่มาถึงพนักงานด้วย เมื่อเธอพยายามอธิบายเกี่ยวกับอาหาร พวกเขาก็จะยิ้ม และพูดว่าขอบคุณครับ และแม้แต่ตอนที่เธอแค่รินน้ำให้ พวกเขาก็กล่าว ขอบคุณ หลายต่อหลายครั้ง ท่าทีนั้นทำให้ยูกิรู้สึกอบอุ่นหัวใจ และเธอรู้สึกได้อย่างแท้จริงว่า คนเหล่านี้ไม่ได้มาที่นี่ เพื่อทานอาหารเพียงอย่างเดียว แต่พวกเขาทะนุถนอมพื้นที่แห่งนี้ เพื่อจะได้ใช้ช่วงเวลาดีๆ ร่วมกับทุกคนที่นี่ หลังจากเลิกงานยูกิได้พูดคุยกับอายากะ พนักงานทำความสะอาด เกี่ยวกับกลุ่มลูกค้าชาวไทยที่เพิ่งเช็คเอาท์ไป นี่ยูกิ เธอเห็นห้องของกลุ่มลูกค้าชาวไทยนั่นหรือยัง อายากะเริ่มต้นบทสนทนา สะอาดจนน่าตกใจเลยล่ะ ห้องพักหลังจากที่คนไทยเข้าพักนั้นเป็นระเบียบเรียบร้อย จนแทบจะคิดว่าไม่ต้องจัดเตียงใหม่ ผ้าเช็ดตัวที่ใช้แล้วถูกพับรวบรวมไว้ที่เดียวกัน ขยะถูกแยกใส่ถุงและวางไว้ที่มุมห้อง พวกเขาคงคิดที่จะช่วยให้งานของเราเบาลงนิดหน่อยสินะ ยูกิพยักหน้าเห็นด้วย ในทางกลับกัน ห้องพักหลังจากที่นักท่องเที่ยวชาวจีนใช้แล้ว กลับเป็นอีกโลกหนึ่ง ในสถานการณ์เช่นนี้ สิ่งที่คนไทยทิ้งไว้ไม่ใช่เศษเงิน แต่เป็นร่องรอยของน้ำใจ ข้อความอาริกาโตที่เขียนด้วยลายมือ และบรรยากาศที่เป็นระเบียบที่สัมผัสได้ทันทีที่ก้าวเข้าไปในห้อง ถึงจะไม่มีทิป แต่พวกเขาก็ทิ้งน้ำใจไว้ให้ที่นั่น ยูกิพยักหน้าอย่างเห็นด้วยกับคำพูดของอายากา เมื่อความรู้สึกนั้นยังคงอยู่ในใจ ยูกิก็เริ่มเผชิญหน้ากับอคติที่เคยมีอยู่ในใจของเธอ พูดตามตรง ตอนแรกฉันไม่ได้มีความประทับใจที่ดีต่อคนไทยเลย แต่ตอนนี้มันต่างไปอย่างสิ้นเชิง แม้ไม่มีคำพูด แต่จิตใจก็สื่อถึงกันได้ ฉันไม่เคยคิดเลยว่าจะสามารถสื่อสารอะไรได้มากมาย ขนาดนี้ทั้งที่พูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้ คนไทยมองว่าการเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น เป็นเรื่องปกติ ยูกิรู้สึกว่านั่นไม่ใช่แค่กฎเกณฑ์ แต่มันคือวัฒนธรรมที่ถูกปลูก ฝังมาอย่างเป็นธรรมชาติ ฉันเคยเชื่อว่าคนญี่ปุ่นเราก็เป็นชนชาติที่อ่อนโยนและสุภาพ แต่ในพฤติกรรมของคนไทยนั้น มีความใส่ใจที่ลึกซึ้งกว่าไปอีกระดับหนึ่ง ตอนนี้ยูกิเชื่อมั่นเช่นนั้น ตอนนี้ฉันเคารพประเทศไทยจากใจจริง ดวงตาของยูกิเปล่งประกายความภาคภูมิใจขณะที่พูดเช่นนั้น คุณคิดว่าอย่างไรที่งานเลี้ยงบุฟเฟ่ต์ซึ่งทุกคนสามารถทานได้อย่างอิสระ บางทีเนื้อแท้ของคน เราอาจจะถูกเปิดเผยออกมาในความอิสระนั้นเอง แม้ว่ายูกิจะประทับใจกับภาพลักษณ์ของคนไทยในครั้งนี้มาก แต่ในความเป็นจริงแล้ว คนญี่ปุ่นก็มีค่านิยมที่สำคัญ คือการไม่ทานอาหารทิ้งขว้างเช่นกัน คนญี่ปุ่นก็มีวัฒนธรรมในการขอบคุณอาหาร และให้ความสำคัญกับอาหารด้วยเหตุนี้ บางทีพวกเขาอาจจะรู้สึกถึงความงดงามที่คล้ายคลึงกับตนเองในภาพลักษณ์ของคนไทยที่แบ่งปันอาหาร และทานจนหมดเกลี้ยงจาน แม้จะต่างชาติ ต่างภาษา แต่น้ำใจในการเข้าพาอาหารและคิดถึงผู้อื่นย่อมกลายเป็นสะพานเชื่อมโลกใบนี้เข้าไว้ด้วยกันอย่างอ่อนโยน ได้อย่างแน่นอนการเริ่มต้นใหม่และคำสัญญาของการเดินทาง หลายวันต่อมา มีบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปอย่างลึก ซึ่งภายในใจของคุณยูกิ ความทรงจำเกี่ยวกับครอบครัวชาวไทย รอยยิ้มอันอ่อนโยนของพวกเขา การกระทำที่เปี่ยมด้วยน้ำใจ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อความที่ว่า ของอร่อยต้องแบ่งปันให้ทุกคน ยังคงตราตรึงอยู่ในความคิดของเธอ มันไม่ใช่แค่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งเดียวอีกต่อไป แต่ได้กลายเป็นเลนส์ใหม่ที่เธอใช้มองการทำงานและโลกรอบตัว คุณยูกิเริ่มสังเกตรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมากขึ้น เธอตระหนักว่านอกจากกลุ่มลูกค้าที่ส่งเสียงดังแล้ว ยังมีนักท่องเที่ยวอีกมากมายจากทั่วทุกมุมโลกที่เพลิดเพลินกับมื้ออาหารอย่างเงียบๆ เคารพพื้นที่ส่วนรวม และปฏิบัติต่อพนักงานด้วยความสุภาพ เพียงแต่ก่อนหน้านี้ ความหงุดหงิดได้บดบังสายตาของเธอ ทำให้เธอจดจ่ออยู่แต่กับเรื่องแย่ๆ บ่ายวันหนึ่งในช่วงพัก คุณยูกิเปิดคอมพิวเตอร์ และค้นหาวลีภาษาไทยง่ายๆ เธอฝึกออกเสียงคำว่า สวัสดี และขอบคุณ อย่างเขินอาย เพื่อนร่วมงานที่เดินผ่านไปมาเห็นเข้า จึงแกล้งแซวว่า โอยูกิสัง จะย้ายไปทำงานที่สาขากรุงเทพ เหรอจ๊ะ คุณยูกิเพียงแค่ยิ้มและตอบว่า ฉันแค่อยากจะกล่าวคำขอบคุณได้อย่างจริงใจมากขึ้นเท่านั้นเอง ไม่กี่วันต่อมา พายุที่คุ้นเคยก็พัดเข้ามาในร้านอาหารอีกครั้ง ยังคงเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวจีนที่มีสไตล์ สนามรบ แบบเดิม พวกเขายังคงพูดเสียงดัง แซงคิว และตักอาหารจนล้นจาน แต่ครั้งนี้แทนที่จะรู้สึกโกรธจนอยากจะร้องไห้ คุณยูกิกลับรู้สึกสงบนิ่งอย่างน่าประหลาด เธอมองภาพความโกลาหลตรงหน้า และแทนที่จะรู้สึกขุ่นเคือง เธอกลับรู้สึกสงสารเล็กน้อย บางทีพวกเขาอาจไม่เคยถูกสอนเรื่องการแบ่งปัน เธอคิดในใจ ขณะที่เก็บกวาดโต๊ะที่เต็มไปด้วยอาหารเหลือของพวกเขา เธอยังคงทำงานอย่างมืออาชีพ แต่ในใจไม่มีความขมขื่นอีกต่อไป กลับกัน เธอหวนนึกถึงจานที่ว่างเปล่าของครอบครัวชาวไทยและยิ้มออกมา มันเป็นภาพที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ไม่ใช่เพื่อตัดสิน แต่เพื่อย้ำเตือน เธอถึงความงดงามของความเมตตา โอกาสในการฝึกฝนบทเรียนใหม่ของคุณยูกิมาถึงในช่วงสุดสัปดาห์ คู่สามีภรรยาหนุ่มสาวชาวไทยคู่หนึ่งเดินเข้ามาในร้านอาหาร พวกเขาดูขี้อายเล็กน้อย เมื่อมองดูเมนูที่เป็นภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด คุณยูกิสูดหายใจเข้าลึกๆเดินเข้าไปหาพวกเขา และยิ้มอย่างสดใส พร้อมกับพนมือไว้แบบที่เธอเคยเห็นในอินเทอร์เน็ต และพูดช้าๆว่า สวัสดีค่ะ ดวงตาของคู่รักคู่นั้น เบิกกว้างด้วยความประหลาดใจและความดีใจ พวกเขาตอบรับคำทักทายของเธอ ด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่น ตลอดมื้ออาหาร คุณยูกิพยายามช่วยเหลือพวกเขาสุดความสามารถ โดยใช้ทั้งแอปแปลภาษาและภาษากาย ทุกครั้งที่เธอนำอาหารไปเสิร์ฟ พวกเขาก็จะกล่าว ขอบคุณครับ ด้วยความซาบซึ้งใจ ความผูกพันเล็กๆ ที่เกิดจากคำพูดง่ายๆ ไม่กี่คำ ทำให้บรรยากาศเป็นมิตร และน่ารื่นรมย์อย่างยิ่ง คืนนั้น ขณะที่กำลังทำความสะอาดห้องพักพนักงานกับอายากะ คุณยูกิก็ได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น วันนี้ฉันทักทายลูกค้าชาวไทย เป็นภาษาของพวกเขาด้วยล่ะ คุณยูกิเล่าด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น อายากะหัวเราะ แล้วเป็นไงบ้างล่ะ พวกเขาประหลาดใจไหม แน่นอนสิ แล้วรอยยิ้มของพวกเขานะ มันจริงใจมากเลยนะอายากะ ฉันเพิ่งรู้ตัวว่าสิ่งที่ฉันขาดไปก่อนหน้านี้ ไม่ใช่ทักษะทางภาษา แต่เป็นการเปิดใจต่างหาก ยูกิหยุดพูดไปครู่หนึ่ง พลางมองออกไปนอกหน้าต่าง ที่ซึ่งแสงไฟของเมืองเกียวโตกำลังส่องประกายระยิบระยับ ฉันตัดสินใจแล้วล่ะ ฉันจะเก็บเงิน จะเอาไปทำอะไรเหรอ อายากะถามอย่างสงสัย ไปเมืองไทย ยูกิตอบ ดวงตาของเธอ ฉายแววแน่วแน่ ฉันอยากไปประเทศของผู้คนที่คิดถึงผู้อื่นเสมอ ฉันอยากไปสัมผัสวัฒนธรรม น้ำใจ และความเกรงใจที่พวกเขาแสดงออกมาด้วยตัวเอง ฉันอยากจะเข้าใจว่าทำไมพวกเขาถึงยังคงความอ่อนโยนและจิตใจที่ดีงามไว้ได้ แม้จะอยู่ในต่างแดน เรื่องราวพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวที่บุฟเฟ่ต์ไม่ได้เป็นสาเหตุของความหงุดหงิดสำหรับยูกิอีกต่อไปแล้ว แต่กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ การเดินทางเพื่อค้นพบวัฒนธรรมที่สัมผัสหัวใจของเธออย่างไม่คาดคิดและลึกซึ้งที่สุด สำหรับยูกิ คำสัญญาเรื่องการเดินทางไปประเทศไทย ไม่ใช่แค่การไปพักผ่อน แต่เป็นการเดินทางเพื่อแสวงหาต้นกำเนิดของความดีงาม ขอบคุณที่รับชมจนจบ หากเป็นไปได้กรุณากดติดตามและกดไลค์ เราจะยินดีเป็นอย่างยิ่งหากคุณแสดงความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ